สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณเข้าสู่พอดแคสต์ออกแบบความสุข คืนนี้คุณอยู่กับซีรีส์พิเศษ Good Night Story ครับ เรื่องเล่าก่อนนอนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณ โดยผมจะพาคุณเดินผ่านเรื่องเล่าเล็กๆ ที่ทำให้หัวใจของคุณอบอุ่น และช่วยให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ เพียงลำพังก่อนที่จะหมดคืนนี้ไปครับ คืนนี้ผมอยากจะพาคุณย้อนไปในยุคเรเนซองส์ช่วงเวลาที่โลกยังไม่มีไฟฟ้า ยังไม่มีเครื่องบิน และยังไม่มีใครเคยคิดว่า มนุษย์จะบินได้เหมือนนก แต่ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในอิตาลี กลับมีเด็กชายคนหนึ่งที่เงยหน้ามองฟ้า แล้วถามตัวเองว่าทำไมเมฆถึงลอยได้ทำไมนกถึงบินได้ และเราจะบินได้ไหม เด็กชายคนนี้คือลีโอนาร์โด ดาวินชีครับ ชายผู้ที่โลกจะจดจำเขาในฐานะอัจฉริยะ แต่ก่อนที่เขาจะกลายเป็นตำนาน เขาเป็นเพียงแค่เด็กชายคนเล็กๆ คนหนึ่ง ที่ชอบดูกบกับการจ้องมองก้อนเมฆบนท้องฟ้า ที่หมู่บ้านวินชี หมู่บ้านเล็กๆ ในแคว้นทัสคานี ลีโอนาร์โดเกิดในปีคริสตศักราช 1452 เขาเป็นลูกชายนอกสมรสของชายคนหนึ่งที่มีฐานะดี และมีแม่เป็นหญิงสาวชาวบ้านธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ในยุคนั้นการเกิดมาโดยไม่มีสถานะลูกที่ถูกต้อง เท่ากับว่าเขาไม่มีสิทธิ์เรียนมหาวิทยาลัย ไม่มีสิทธิ์รับราชการ และไม่มีโอกาสได้ขึ้นสู่ตำแหน่งในโบสถ์ แต่โลกก็ช่างมีอารมณ์ขัน เพราะในความไร้สิทธินั้นกลับทำให้ลีโอนาร์โดมีอิสระที่เด็กชายหลายคนในยุคนั้นไม่มี เขาไม่ต้องท่องพระคัมภีร์ ไม่ต้องเดินตามกรอบของหลักสูตรศาสนา ไม่ต้องถูกฝึกให้เชื่อทุกอย่างที่ครูบอก เขาแค่มองโลกด้วยตาของตัวเอง และถามคำถามด้วยหัวใจที่ใฝ่รู้ ตอนเด็กเขามักจะนั่งอยู่ข้างลำธารใช้เวลาทั้งวัน วาดภาพใบไม้ ดอกไม้ ผีเสื้อ หรือบางวันก็ทดลองเอากบมาวางตรงหน้า แล้วค่อยๆชำแหละดูข้างใน นั่นไม่ใช่เพราะเขาใจร้าย แต่เพราะเขาอยากเข้าใจชีวิตว่าทำงานอย่างไร และในทุกคืน เขานอนมองบนท้องฟ้า มักจะมีคำถามในหัวถามว่าทำไม และทำไมต้องเป็นแบบนี้ ในวัยเด็กเขาไม่เก่งคณิตศาสตร์ แบบนักเรียนในเมือง เขาไม่ได้เก่งภาษาละตินเหมือนนักบวช เขาไม่ได้แม่นกฎเกณฑ์เหมือนนักกฎหมาย แต่เขาสามารถจำรูปร่างของปีกนก แล้วเอามาวาดใหม่ให้กลายเป็นเครื่องบิน ก่อนที่โลกจะรู้จักคำว่าเครื่องบิน อีกกว่า 400 ปีต่อมา บางคนอาจบอกว่าเขาเป็นอัจฉริยะตั้งแต่เกิดครับ แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเพียงเด็กชายธรรมดา ที่กล้ารักษาความสงสัยไว้ยาวนานกว่าคนอื่น เพราะคนเราเมื่อเติบโตขึ้น เรามักหยุดถามคำว่าทำไม แต่ลีโอนาร์โดไม่เคยหยุด แม้จะไม่มีใครตอบ แม้จะไม่มีใครเข้าใจ และแม้ไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาเห็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของเด็กชายจากหมู่บ้านเล็กๆคนหนึ่งที่เติบโตเป็นชายผู้วาดรูปอันเลื่องลือไปทั่วโลก โมนาลิซา ชายผู้ออกแบบสะพาน สร้างป้อมปราการ ชันสูตรร่างกาย วาดกล้ามเนื้อของมนุษย์ คิดเครื่องบิน สะพาน และอาวุธสงคราม ในยุคที่โลกยังไม่เชื่อว่าความฝันแบบนั้นจะเกิดขึ้นได้จริง และทั้งหมดเริ่มจากคำว่าทำไมเมฆถึงลอยได้ ชีวิตของลีโอนาร์โด ดาวินชีอาจเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่แปลกที่สุดในยุคเรเนซองส์ เพราะในขณะที่คนมีฐานะถูกส่งเข้าเรียน และคนมีชื่อเสียงได้รับสิทธิพิเศษ ลีโอนาร์โดกลับเติบโตมาในสถานะของคนที่ไม่มีใครให้ค่า เขาเป็นลูกนอกสมรส ในสมัยที่คำนี้เสมือนตราบาปที่ติดตัวไปตลอดชีวิต เขาไม่มีนามสกุลของพ่อ ไม่มีสิทธิ์เรียนในระบบ ไม่มีสิทธิ์เป็นผู้ดีเหมือนเด็กชายคนอื่นๆ แต่สิ่งที่เขามีคือสายตาที่มองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้าม เมื่ออายุ 14 ปี เขาถูกส่งไปฝึกงานในเวิร์กช็อปศิลปะแห่งหนึ่งในเมืองฟลอเรนซ์ ชื่อของอาจารย์คือ อันเดรีย เดล เวโรคิโอ เวโรคิโอไม่ได้เป็นเพียงศิลปิน แต่ยังเป็นช่างปั้น ช่างแกะสลัก วิศวกร และนักประดิษฐ์ เขาเห็นแววตาในดวงตาของเด็กชายลีโอนาร์โด และเปิดประตูให้เด็กชายคนนี้ได้ลองทุกอย่าง ลีโอนาร์โดได้สัมผัสสีน้ำมันเป็นครั้งแรก ได้ทดลองสลักหิน วาดเส้น ปั้นรูป และเห็นว่าศิลปะไม่ใช่แค่ความงาม แต่มันคือวิธีเข้าใจโลกอย่างหนึ่ง เขาไม่เคยเรียนวิชาคณิตศาสตร์ แต่เขาสามารถคำนวณสัดส่วนร่างกายของมนุษย์ได้แม่นยำ เขาไม่เคยได้วุฒิใดๆ แต่สามารถออกแบบสะพาน แขนกล และระบบน้ำได้เหนือกว่าวิศวกรในยุคนั้น ในวันหนึ่ง เวโรคิโอ ผู้เป็นอาจารย์ วาดภาพ แบปติสของพระเยซู และให้ศิษย์ในเวิร์กช็อปช่วยกันลงสีในส่วนเล็กๆของภาพ ลีโอนาร์โด ดาวินชีถูกมอบหมายให้วาดภาพนางฟ้าข้างพระเยซู แต่เมื่อเวโรคิโอเห็นฝีมือของเขา ถึงกับต้องวางพู่กัน แล้วหันกลับมามองด้วยความสนใจ เพราะเด็กชายที่ไม่มีใครให้ค่า กลับมีแววของศิลปินที่เขายังแอบทึ่งในใจ จากวันนั้นลีโอนาร์โด ดาวินชีก็เริ่มเป็นที่รู้จักในหมู่ชนชั้นสูง เขาวาดภาพบุคคลให้ขุนนาง รับออกแบบเครื่องจักรให้ทหาร และเริ่มบันทึกทุกอย่างที่เขาเห็น ลงในสมุดโน้ตที่ไม่เคยว่างเปล่า แต่ถึงลีโอนาร์โดจะเริ่มมีชื่อเสียง แต่เขายังคงเป็นคนนอกระบบของโลกอยู่ดี เขาไม่ได้เข้าเรียนศาสนา เขาไม่ได้รับรางวัลทางราชการ เขาไม่ได้ตำแหน่งในโบสถ์ เขาไม่สนใจแม้กระทั่งการเผยแพร่ผลงานของตัวเอง เขาเพียงแค่อยากรู้และอยากรู้มากขึ้นไปอีก มีอยู่คืนหนึ่งลีโอนาร์โด ดาวินชีเดินออกไปเงียบๆในยามค่ำ เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า มองเงาของนกที่บินข้ามจันทร์เต็มดวง แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า วันหนึ่ง มนุษย์จะบินได้ คำพูดนั้นเองอาจฟังดูเหมือนบ้า เพราะในยุคของเขาไม่มีใครเชื่อครับว่ามนุษย์จะเหินฟ้าได้ ไม่มีเครื่องยนต์ ไม่มีหลักการ ไม่มีแม้ความกล้า แต่ในหัวของลีโอนาร์โด เขาเห็นปีก เห็นสลักกล เห็นลม และเห็นความเป็นไปได้ หลายปีต่อมาเขาเริ่มวาดภาพแบบเครื่องบิน ด้วยปีกที่ขยับได้ ใบพัด ระบบรอก เขาเรียกมันว่า ออนิทอปเตอร์ อุปกรณ์ที่เลียนแบบการบินของนก ในสมุดโน้ตของเขา มีภาพวาดปีก มีสูตรคำนวณแรงลม มีโครงสร้างน้ำหนัก มีคำบรรยายแบบละเอียดว่า มนุษย์จะบินได้ ถ้าเข้าใจธรรมชาติของการบิน แต่เขาไม่หยุดแค่นั้น เขายังวาดแบบเฮลิคอปเตอร์ เครื่องร่อน แม้กระทั่งร่มชูชีพ ทั้งหมดนั้นไม่มีชิ้นไหนที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของเขา แต่กว่า 400 ปีต่อมา โลกได้นำแบบร่างเหล่านั้นไปต่อยอด จนกลายเป็นเครื่องบินจริง เฮลิคอปเตอร์จริง และร่มชูชีพ ที่ช่วยชีวิตผู้คนมานับไม่ถ้วน ลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่เคยได้เห็นผลงานของเขาถูกสร้างจริง เขาไม่เคยได้บิน ไม่เคยได้ยินแม้เสียงเครื่องยนต์ แต่เขาทำในสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการจุดประกายความฝันให้มนุษย์ทั้งโลก ว่าเราสามารถทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่หยุดถามว่า แล้วถ้ามันเป็นไปได้ล่ะ และสิ่งที่น่าประหลาดกว่าผลงานของเขาคือความอดทนครับ เพราะลีโอนาร์โด ดาวินชีเขียนทุกอย่างด้วยมือ พลิกกระดาษทุกแผ่นด้วยตัวเอง วาดรายละเอียดนับพันชิ้น ทั้งๆที่ไม่รู้เลยว่าจะมีใครเข้าใจเขาหรือเปล่า เขาคือมนุษย์ที่อยากบินในโลกที่ยังไม่รู้จักท้องฟ้า มีประโยคของลีโอนาร์โดที่เคยเขียนบันทึกไว้ หากคุณเคยสัมผัสการบินเพียงครั้งเดียว คุณจะเดินบนดินด้วยตาที่มองขึ้นฟ้าไปตลอดชีวิต ทุกคนคงเคยได้ยินชื่อโมนาลิซา ภาพวาดอันเลื่องชื่อ คุณคงนึกถึงรอยยิ้มที่ดูเหมือนจะยิ้ม แต่ก็เหมือนไม่ยิ้ม นั่นแหละคือเสน่ห์ของภาพนี้ ผลงานชิ้นนี้คือภาพเขียนที่โด่งดังที่สุดในโลก ปัจจุบันแขวนอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ลูฟร์ประเทศฝรั่งเศส ถูกเฝ้าดูแลด้วยกระจกนิรภัย มีผู้คนนับล้านแวะเวียนมามองหน้าเธอในทุกๆปี แต่คุณรู้ไหมครับว่าลีโอนาร์โดใช้เวลากับภาพนี้มากกว่า 16 ปี และเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาวาดมันเสร็จเลย ในช่วงแรกภาพนี้ไม่ได้มีความพิเศษอะไรกับโลกมากนัก มันเป็นเพียงภาพเหมือนของหญิงสาวที่ชื่อว่าลิซ่า ภรรยาของพ่อค้าผ้าในเมืองฟลอเรนซ์ แต่สิ่งที่ทำให้ภาพนี้แตกต่าง ไม่ใช่แค่เทคนิคการใช้แสงเงา หรือว่ารายละเอียดของมือที่วางซ้อนกัน มันคือความลึกซึ้งที่ไม่สามารถบรรยายได้ด้วยภาษา คือสายตาที่มองเราแบบที่เราไม่สามารถรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร และรอยยิ้มบางๆนั้นเหมือนจะบอกความลับของจักรวาล แต่ก็ไม่ยอมเฉลยสักที ลีโอนาร์โด ดาวินชีพกภาพนี้ติดตัวตลอดชีวิต ไม่ยอมส่งมอบภาพให้เจ้าของ และยังลงรายละเอียดซ้ำๆ แม้แต่เส้นเลือดฝอยตรงหางตา เขากลับแต่งขึ้นมาใหม่ ทั้งที่แทบไม่มีใครมองเห็น เขาเคยเขียนไว้ว่า ศิลปะไม่เคยเสร็จสมบูรณ์ มันแค่ถูกปล่อยวางเท่านั้น ลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่ชอบวาดภาพให้จบ เขาไม่ชอบจบอะไรเลย เพราะเขาเชื่อว่าทุกสิ่งยังเปลี่ยนแปลงได้เสมอ แม้แต่ภาพวาดก็ยังมีบางมุมที่ลึกขึ้นได้อีก และบางทีนั่นอาจสะท้อนถึงสิ่งที่อยู่ในใจของเขานะครับ เพราะในชีวิตจริงไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครรู้ทุกอย่าง และไม่มีใครสำเร็จเรียบร้อยด้วยดีอย่างที่เห็นจากภายนอก มีคนเคยกล่าวไว้ว่าภาพโมนาลิซาอาจไม่ใช่แค่ภาพของผู้หญิงคนหนึ่ง แต่มันคือภาพของความเป็นมนุษย์ที่ซับซ้อนและไม่อาจตีความได้หมด และบางทีลีโอนาร์โด ดาวินชีอาจกำลังวาดภาพหัวใจของตัวเองผ่านภาพของเธอทีละเส้น ทีละแสง โดยไม่ต้องการให้มันจบ คืนนี้หากคุณยังรู้สึกว่าตัวเองไม่สมบูรณ์แบบนะครับ ยังไม่เก่งพอ ยังไม่สำเร็จ หรือยังไม่ถึงสักที ขอให้จำไว้ว่า แม้แต่ศิลปินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่ง ยังไม่เคยรู้สึกว่าเขาทำอะไรได้สมบูรณ์แบบเลย ลีโอนาร์โด ดาวินชีมีสมุดบันทึกมากกว่าหมื่นหน้า เต็มไปด้วยภาพวาด กลไก สูตรคำนวณ แผนผังของร่างกายมนุษย์ ไปจนถึงแบบจำลองของสะพานขึงขนาดใหญ่ และเครื่องจักรที่ไม่มีใครในยุคนั้นเข้าใจได้เลยว่ามันคืออะไร เขาออกแบบเครื่องบินก่อนจะมีมอเตอร์ ออกแบบถังดำน้ำก่อนโลกจะมีเรือดำน้ำ วาดภาพการตัดกะโหลกเพื่อดูสมองก่อนที่จะมีการแพทย์สมัยใหม่ และการเขียนทฤษฎีเรื่องการสะท้อนของแสงก่อนที่กล้องจะถูกประดิษฐ์อีกหลายร้อยปี แต่ที่น่าเศร้าที่สุดคือผลงานเหล่านั้นไม่ได้รับความสนใจ ไม่ได้รับการตีพิมพ์ ไม่ได้รับการยอมรับ และแทบไม่มีใครเข้าใจมันเลย จนกระทั่งเขาจากโลกนี้ไปนานมากแล้ว ในขณะที่ยุคของเขายังใช้ความเชื่อเรื่องศาสนาเป็นหลักในการอธิบายทุกอย่าง ลีโอนาร์โดกลับเลือกที่จะพิสูจน์ตัวเอง เขาเปิดศพเพื่อศึกษากล้ามเนื้อ สังเกตแรงโน้มถ่วงจากหยดน้ำ และจดบันทึกทุกอย่างที่เขาไม่เข้าใจเพื่อจะได้เข้าใจครับ แต่ยิ่งเขารู้มากเท่าไหร่ เขากลับยิ่งรู้สึกว่าเขาห่างจากคนอื่นมากขึ้นเท่านั้น จนมีบันทึกหนึ่งเขียนไว้ว่า ไม่มีอะไรที่ทำให้ผู้มีอำนาจแข็งแกร่งเท่ากับความเงียบของเรา ในยุคที่ความรู้คืออำนาจของคนกลุ่มเดียว ลีโอนาร์โด ดาวินชีเลือกที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเอง เขาไม่พูดเสียงดัง ไม่อวดความคิด แต่จดไว้เงียบๆ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาเปิดเผยความคิดนั้น ในที่สาธารณะ เขาอาจถูกกล่าวหาว่าเป็นคนนอกรีต หรืออาจเลวร้ายถึงขั้นถูกเผาทั้งเป็น ดังนั้นอัจฉริยะที่สำคัญที่สุดคนหนึ่งของโลก จึงต้องใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่กับความเงียบ เขาคุยกับสมุดโน้ต เขาคุยกับร่างกายของคนตาย คุยกับกลไกในหัว และรอ รอให้โลกทันสิ่งที่เขาเห็น บางครั้งคนที่มองเห็นไกลเกินไป ก็ไม่ได้ล้ำหน้านะครับ แต่กลับกลายเป็นคนที่อยู่ผิดเวลา ลีโอนาร์โด ดาวินชีอาจไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในยุคของเขา แต่เขาคือคนที่เข้าใจโลกมากที่สุด โดยที่ไม่มีใครเข้าใจเขาเลย คืนนี้ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนกับคนรอบข้าง คุณมีคำถามที่ไม่มีใครอยากตอบ หรือคุณเห็นบางอย่างที่คนอื่นไม่อยากมอง ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่าคุณไม่ได้แปลก แต่คุณอาจจะไปไกลกว่าใครบางคน เหมือนกับที่ลีโอนาร์โด ดาวินชี ที่วันนี้ทั้งโลกพยายามวิ่งไล่ตามสิ่งที่เขาคิดเมื่อ 500 ปีก่อน หลายคนรู้จักลีโอนาร์โด ดาวินชีในฐานะอัจฉริยะ แต่ในสมุดบันทึกของเขาไม่มีข้อความไหนโอ้อวด ไม่มีประโยคไหนที่บอกว่าเขารู้แล้ว มีเพียงบันทึกสั้นๆเขียนว่าเขายังไม่เข้าใจ ต้องศึกษาต่อ ต้องลองดูใหม่อีกครั้ง ลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่เคยหยุดตั้งคำถาม แม้ในสิ่งที่คนทั้งโลกมองว่าเป็นเรื่องปกติ ทำไมท้องฟ้าเป็นสีฟ้า ทำไมเสียงก้องในถ้ำถึงไม่หายไปทันที ทำไมน้ำไหลลงต่ำ ทำไมรอยยิ้มถึงมีพลัง และยิ่งเขารู้มาก เขายิ่งรู้สึกว่าเราไม่มีวันหมดความเข้าใจทุกอย่าง แต่เราสามารถมีหัวใจที่ไม่หยุดเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต ในบันทึกเขาเขียนประโยคหนึ่งว่า การเรียนรู้ไม่เคยทำให้จิตใจเหนื่อยล้า ในช่วงท้ายชีวิตของเขา ลีโอนาร์โด ดาวินชีไม่ได้เป็นศิลปินที่ร่ำรวย ไม่ได้เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่มีเกียรติ เขาเป็นเพียงชายชราผู้หนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในบ้านเงียบๆที่ประเทศฝรั่งเศส กับสมุดโน้ตกองโต และผลงานที่ยังทำไม่เสร็จอีกนับไม่ถ้วน แต่สิ่งที่เขาทิ้งไว้ในโลกไม่ใช่แค่ภาพวาด ไม่ใช่แค่แบบร่าง แต่คือการศึกษาที่สอนให้เรารู้ว่าไม่มีวันสิ้นสุด ลีโอนาร์โดอาจไม่ใช่ต้องการความสำเร็จนะครับ เท่ากับความเข้าใจ เขาไม่ได้สนใจซะด้วยซ้ำว่าตัวเองจะมีชื่อเสียงหรือไม่ เขาแค่ไม่อยากเสียชีวิตไป โดยที่ยังไม่ได้เข้าใจสิ่งที่โลกกำลังทำอยู่ และบางทีนั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาไม่หยุดตั้งคำถาม แม้ในวันสุดท้ายของชีวิต คืนนี้หากคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่เข้าใจอะไรหลายอย่างในชีวิต ยังหาคำตอบไม่ได้ ยังไม่แน่ใจอะไรเลย นั่นไม่ใช่เพราะคุณด้อยกว่าใครนะครับ แต่นั่นเพราะคุณกำลังเรียนรู้และหัวใจของคุณยังมีชีวิตอยู่ครับ มีคำถามมากมายหลายครั้งที่ถามว่าลีโอนาร์โด ดาวินชีมีสายเลือดชาวยิวหรือไม่ แม้ไม่มีหลักฐานที่แน่ชัด แต่ก็มีการสันนิษฐานในวงวิชาการบางกลุ่ม ว่าผู้เป็นแม่ของเขาอาจเป็นทาสเชื้อสายยิวหรืออาหรับ ซึ่งอาจอธิบายได้จากรูปลักษณ์ ความเฉลียวฉลาด และแนวคิดของลีโอนาร์โดที่แตกต่างจากคนอื่นอย่างสิ้นเชิง ลีโอนาร์โด ดาวินชีเขียนหนังสือส่วนใหญ่ด้วยมือด้านซ้าย แล้วเขียนกลับด้านจากขวาไปซ้าย ในขณะที่คนอื่นๆ เขียนจากซ้ายไปขวา ยังไม่มีใครยืนยันแน่ชัดว่าทำไมเขาถึงเขียนหนังสืออย่างนี้ บางทฤษฎีเชื่อว่าเขาอาจต้องการปกปิดความลับจากผู้อื่น ลีโอนาร์โด ดาวินชีเป็นหนึ่งในคนที่กินมังสวิรัติคนแรกๆในยุโรปยุคกลาง เขาเชื่อว่าสัตว์ก็มีหัวใจ มีความรู้สึก และโลกนี้ควรอยู่ร่วมกัน มีบันทึกเล่าว่าครั้งหนึ่งเขาซื้อกรงนกจากตลาด เพียงเพื่อต้องการปล่อยนกให้เป็นอิสระ นอกจากนี้ยังมีบันทึกว่าเขาเคยถูกกล่าวหาว่ามีพฤติกรรมทางเพศกับผู้ชายในวัยหนุ่ม และถูกจับไปสอบสวน แต่รอดมาได้เพราะไม่มีหลักฐาน จากนั้นเขาไม่เคยพูดถึงความรักหรือความสัมพันธ์อีกเลย เขาไม่เคยแต่งงานและไม่เคยมีลูก สำหรับภาพโมนาลิซาหลายคนมองว่าอาจไม่ใช่แค่ภาพของหญิงสาว บางคนเชื่อว่าโมนาลิซาอาจเป็นภาพเหมือนของลีโอนาร์โดเองในเพศหญิง หรือเป็นการรวมสองเพศในคนเดียว เพื่อสื่อถึงความสมดุลของจักรวาล มีภาพจิตรกรรมมากมายนะครับ ที่เป็นที่รู้จักของคนจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน เช่นภาพอาหารมื้อสุดท้าย เป็นภาพวาดขนาดใหญ่ของพระเยซูและสาวก 12 คน เลื่องลือถึงการจัดองค์ประกอบและการจับอารมณ์ของตัวละคร อยู่ที่โบสถ์ซานตามาเรียเดลกราเซียที่เมืองมิลาน หรือแม้แต่ภาพที่ขายได้มากที่สุดในโลก มีมูลค่าถึง 450 ล้านดอลลาร์ ที่ชื่อว่าภาพพระเยซูถือโลก มีสิ่งประดิษฐ์และแบบจำลองทางวิศวกรรมที่เกิดจากมันสมองของเขา แต่เขาสร้างต้นแบบเอาไว้โดยที่ไม่เคยเห็นของจริง ไม่ว่าจะเป็นต้นแบบเครื่องบินที่ใช้ปีกตีขึ้นลงเลียนแบบนก ในสมุดของเขามีการวาดกลไกอย่างละเอียด ทั้งแรงลมและน้ำหนัก ต้นแบบเฮลิคอปเตอร์ หน้าตาคล้ายสกรูหมุนขึ้นสู่ฟ้า ลีโอนาร์โดออกแบบร่มชูชีพทรงพีระมิด ใช้ไม้และผ้าสำหรับการชะลอตกจากที่สูง รถถังต้นแบบที่มีล้อและปืนรอบตัว ออกแบบให้หมุนได้รอบทิศ เป็นแนวคิดที่ล้ำยุคเกินสมัย อุปกรณ์ดำน้ำที่ทำจากหนังสัตว์ มีท่อหายใจขึ้นมาสู่ผิวน้ำ ซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบของชุดดำน้ำยุคใหม่ นอกจากนี้การชำแหละร่างกายมนุษย์ด้วยตนเองของลีโอนาร์โด ดาวินชี กลายเป็นกายวิภาคศาสตร์ อนาโตมี เขาวาดกล้ามเนื้อ หลอดเลือด เส้นเลือด สมอง และอวัยวะต่างๆ แม่นยำเกินกว่ายุคนั้นจะเข้าใจ โดยไม่มีเครื่องมือทางแพทย์ใดๆ ช่วยเหลือ เขาศึกษาเรื่องของการหักเหของแสง การสะท้อนในดวงตา และวิธีที่มนุษย์มองเห็น เขาอธิบายการมองเห็นไม่ใช่เพียงแค่แสงเข้าสู่ตา แต่เป็นความสัมพันธ์ของแสงและมุมมอง เขาทดลองแรงดึงดูด การเคลื่อนที่ของน้ำ วาดเส้นการไหลของน้ำ และอธิบายปรากฏการณ์ของเมฆและฝนอย่างน่าทึ่ง นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่ลีโอนาร์โด ดาวินชีทิ้งไว้ให้กับโลกนี้ ถ้าคืนนี้คุณกำลังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่งพอ ยังรู้สึกว่าตัวเองยังเดินทางไปไม่ถึงไหน ยังสับสนและก็ยังมีคำตอบเต็มหัวใจ ผมอยากให้คุณนึกถึงชายที่ชื่อว่าลีโอนาร์โด ดาวินชี ชายผู้ที่โลกเรียกว่าอัจฉริยะ แต่ตัวเขากลับรู้สึกว่าเขาไม่รู้อะไรเลย ชายที่วาดโมนาลิซาแต่ไม่เคยคิดว่าภาพนั้นวาดเสร็จ ชายที่สร้างแบบเครื่องบิน แต่ไม่เคยได้บินจริงสักครั้ง ชายที่มีชีวิตทั้งชีวิตด้วยการตั้งคำถาม และไม่เคยหยุดลงมือเพื่อค้นหาคำตอบ เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างก่อนเริ่มเดินนะครับ เราไม่จำเป็นต้องเก่งที่สุดก่อนจะกล้าเริ่มต้น บางทีแค่เรายังกล้าตั้งคำถามอยู่ นั่นก็หมายความว่าหัวใจของเราก็ไม่ยอมแพ้แล้ว ลีโอนาร์โด ดาวินชีเคยอยู่ในโลกที่ไม่มีใครเข้าใจในสิ่งที่เขาเห็น แต่เขาก็ยังเห็นต่อไป เห็นไกล เห็นลึก และเห็นถึงสิ่งที่ไม่มีใครมองเห็น เพราะเชื่อว่าสิ่งสำคัญไม่ใช่คำตอบ แต่คือท่าทีของคนที่ไม่เคยหยุดสงสัย บางคืนในชีวิตคุณอาจไม่ได้ต้องการคำอธิบาย คุณอาจไม่ได้ต้องการคำสอน แต่คุณแค่ต้องการใครสักคนที่จะนั่งเงียบๆข้างๆคุณ แล้วก็พูดว่าไม่เป็นไร ถ้าคืนนี้คุณยังไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่เป็นไร ถ้าคืนนี้คุณยังไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะแก้ปัญหานั้นอย่างไร เพราะแค่คุณยังรู้ว่า คุณยังคิดถึงเรื่องนี้ คุณยังกล้าฝัน คุณยังอยากจะเข้าใจ และคุณยังอยากจะผ่านมันไปได้ นั่นก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่เราจะเดินต่อไปในวันพรุ่งนี้ ลีโอนาร์โด ดาวินชีมีชีวิตอยู่จริง และในคืนที่เขาเงียบที่สุด ผมเชื่อว่าเขาคงอยากให้ใครสักคนบอกกับเขาว่า เขาไม่ได้แปลก เขาแค่ล้ำหน้าเกินกว่ายุคที่จะมีคนเข้าใจเขา และถ้าคืนนี้คุณรู้สึกแบบนั้น ขอให้คุณรู้ไว้นะครับว่า เสียงของคนกล้าคิด กล้าฝันอย่างคุณ ยังมีความหมายกับตัวคุณเองเสมอ คืนนี้ผมพร้อมกับลีโอนาร์โด ดาวินชีต้องลาคุณไปก่อน ติดตามตอนใหม่ได้กับ Good Night Story คืนนี้นอนหลับฝันดี Good Night ครับ